สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่พี่ๆน้อง FC ที่น่ารักทุกคนทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีนะคะ วันนี้นะคะพ่อควานแม่ควานนะคะครอบครัวนาตยาพี่วาสนาต้องกราบขอบพระคุณนะคะพี่เป้นะคะ ที่มอบคะแนนให้กับครอบครัวนาตยาพี่วาสนานะคะ ได้มาซื้อผลไม้อร่อยๆให้กับสองสาวนะคะน้องนาตยาพี่วาสนานะคะ หลังจากพี่วาดเลิกงานมาแล้วนะคะแม่ๆนะคะ ก็ได้ทานผลไม้อร่อยๆเลยนะคะ มาแล้วนาตยาคนสวยมาแล้วโอ้ยนาตยาจะได้กินกล้วยแล้วนะคะโอ้ขอบคุณค่ะ สวยมากเลย มาทางนี้มาทางนี้ลูกมาทางนี้ มาแล้วค่ะควานเจ๋งนะคะก็ไปรับคุณพ่อมาค่ะ ควานเจ๋งไปรับคุณพ่อมานะคะ ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะคะพี่เป้นะคะกราบขอบพระคุณที่เอ็นดูสองสาวนะคะ เอาพี่บ้านมากินแล้ว <laughs> สาวๆนะคะ ก็เย็นๆนะคะ ได้ทานผลไม้อร่อยๆนะคะ ก็ขอให้พี่เป้และครอบครัวจงมีแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ กราบขอบพระคุณนะคะที่รักสองสาวนะคะ ได้ป้อนผลไม้ให้กับสาวๆเนี่ยได้ทานในวันนี้นะคะกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ อร่อยอร่อยเลยค่ะ โอ้โหแดกไม่ได้ทานเลยเหรอ แล้วแดกขอบคุณครับแม่เป้เหรอลูกแดกขอบคุณครับ <laughs> แดกแม่ทำให้กินแล้วไงลูกโอ้แดกขอบคุณครับ <laughs> อร่อยไหมคะนาตยาแซ่บบ่ลูก เออดูค่ะ แซ่บอยู่ <laughs> พี่แดก พี่แดกครับ อร่อยใหญ่เลยค่ะ ควันเจ๋งสวัสดีครับยัง ควันเจ๋งนะคะอยู่ไปอยู่มาบอกแม่แม่หนูจะไม่ไปเรียนที่บ้านแล้วนะ <laughs> อร่อยไหมคะพี่วาด วันนี้สาวๆนะคะก็ได้ทานกล้วยได้ทานสับปะรดนะคะ อร่อยอร่อยเลยนะคะ อัตยาจ๋าขอบคุณค่ะสวยแบบไหนลูกสวยกันแล้วแซ่บบอยล่ะแซ่บบออู้ยยำบักนัดอยู่ค่ะแม่แม่ ลามักบักนัด <laughs> พี่วาดก็กินแตะกล้วยค่ะแม่แม่พี่วาดกินแตะกล้วยอีหลาก็กินแตะบักนัด <laughs> อากาศดีมากค่ะแม่แม่ลมเย็นสบายนะคะ ช่วงเย็นๆนะคะกับสองสาวนะคะแม่แม่ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณอีกครั้งนะคะกราบขอบพระคุณคุณพี่เป้นะคะ ขอบคุณที่รักและเอ็นดูนะคะสองสาวนะคะ ก็ขอกราบขอบพระคุณแม่แม่ FC ทุกท่านเลยนะคะกราบขอบพระคุณเช่นกันนะคะกราบขอบพระคุณคุณแม่ตุ๊กตานะคะ ท่านก็ออเดอร์ผลไม้มาให้สาวๆได้ทานเรื่อยๆนะคะ ก็คุณพ่อคุณแม่นะคะท่านไหนนะคะ อยากป้อนผลไม้สองสาวน้องนาตยาพี่วาสนาออเดอร์มาได้นะคะแม่แม่จ๋านะคะพ่อควานแม่ควานนะคะ ยินดี จัดให้นะคะแม่แม่นะคะแม่ควานอาจจะไม่ค่อยได้มาไลฟ์สดในการจัดจำหน่ายผลไม้ออนไลน์นะคะ แต่ก็ยินดีนะคะแม่แม่ขายินดีที่จะจัดโต๊ะผลไม้ให้สาวๆได้ทานกันนะคะ ในวันพิเศษนะคะแม่ๆนะคะ กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ดีใจลูกๆได้ทานอะไรอร่อยนะคะ <laughs> ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณแม่ๆที่รักและเอ็นดูสองสาวมาโดยตลอดนะคะ เดี๋ยวพี่วาด <laughs> พี่วาดดีใจงู นาตยาแซ่บบ่ลูก อากาศดีมากนะคะแม่แม่ อากาศดีมากเลยลมเย็นเลยนะคะ สาวก็ทานสับปะรดเรื่อยๆนะแม่ๆค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะคะกราบขอบพระคุณพี่เป้นะคะ ที่ได้มาป้อนผลไม้ให้กับสองสาวออเดอร์ผลไม้ให้กับสาวๆได้ทานในวันนี้นะคะสองสาวนาตยาพี่วาสนาและครอบครัวนะคะก็ขอให้พี่เป้นะคะและครอบครัวจงมีแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะร่ำรวยเงินทองนะคะ คิดสิ่งไหนนะคะทำสิ่งใดก็ขอให้ประสบผลสำเร็จนะคะ มั่งมีสมดังปรารถนานะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงกันทั้งครอบครัวเลยค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีนะคะ ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกๆกำลังใจมากๆเลยนะคะ ที่มอบให้กับครอบครัวนาตยาพี่วาสนานะคะ สวัสดีค่ะ